สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษย์ลำเพลิน Official นะครับ
ขอบคุณ
นี่เวลา 18 นาฬิกาแล้วนะครับ เอาทุกฝ่ายกันเลยเมื่อเตรียมที่ครับพี่น้อง
อ่านเรื่องไปคิดเลย
อันนี้ LED เสร็จสรรพหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ Lighting นะครับกำลังติดตั้งอุปกรณ์ครับพี่น้องกำลังติดตั้งไฟครับตอนนี้
ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปซีเรียส
แค่นี้ยังไม่พออีกสิลูกพี่ต้องเร็วกว่านี้อีกสิ เร็ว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 
เรามีเพื่อน
แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว
<laughs>
ยาม
นะ
เหรอ
เรา ก็ต้องสู้
ต้องเร็วๆอ่ะ
ยามเฟื่องฟูเราต้อง
ต้องเร็วกว่านี้อีก
อ๋อ
ทำไงเราก็คนดีซะด้วย
ยามเจ็บเราต้องจำยามคิดเราต้องทำยามผิดเราต้องแก้ไข ยามแค้นใจเราจะต้องให้อภัย ยามท้อแท้ใจไม่ลืมใครจงให้กำลังใจตัวเราเองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า น้ำจะท่วมฟ้า มาแล้วเห็นไหมล่ะ เองนะรอเวลานี่มาละ
นี่พี่น้องการทำงานครับ
แม่ค้านะ อยู่ใกล้ๆแล้ว
ยื่นนะครับ
ทำใจ
ไม้อะไรไม้
อาโคตกก็ดีใจด้วยเวลาที่
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ไม้สอยดาวนะครับไม้ส่งไฟครับ
ได้มาทำบุญและสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีบูชาดอกไม้อยากจะเป็นคนสวยคนงามคนหล่อคนเด่นก็ตรงตรงนี้
พี่น้อง
นะทีหลังก็มีชื่อ
<laughs> เดี๋ยว
ข้ามคืนนะเขาเรียกว่าดังข้ามคืนแล้วก็พุแตกนะครับพี่น้องเด้อพุแตก
ดัง
เราต้อง สร้างระฆัง เอ้า
ฉลองอย่างเนี่ย
ถอนเกิดแต่เนาะ มันยังไงมันโอ้มันไก่เขาเอาของไว้
โอ้ฉลองวัดลงไหม
อยู่ข้างบนก็เลี้ยวเรื่องไปโอ้บิน มาทางนี้
โอ้กระถาหลวงพ่อสุดยอดแล้ววะ
เดินสองสาม
เพียงท่านหาย
<laughs> มาได้ก่อนมาได้ก่อนฮะ มาได้ก่อน
เอาสวัสดีครับเด้อวันนี้เป็นข้าใจครอบครัว
เพียงท่านหายปั๊บเลย
ยังหาย
มา
คนก็บ่มาหลุมก็บ่มาวะ
เออเดี๋ยวก่อนเนาะ
อาจเชิญเด้อ อาจเชิญตรงนี้ก็เลยครับตามมาถึงสถานลานบุญแล้ว คณะญาติธรรมพระที่เดินทางมาถึงยังสถานลานบุญแล้วก็ขอเชิญนะจ๊ะอันนั้นไหนนะครับเอกกรรมการ
การส่งไฟครับนี่ครับ
จากบรรดาพ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาที่จะ
คนน้อยครับเราต้องใช้ตัวช่วยนะครับ นี่คือตัวช่วยนะครับพี่น้อง
เดินทางมาสร้างบุญเพิ่มมาเสริมบุญต่อประกอบบุญใหม่เอาไว้ในพระพุทธศาสนา
นี่คือตัวช่วยนะครับ
เรามาฝากชื่อเอาไว้เป็นทุนฝากนามสกุลเอาไว้เป็นทรัพย์ฝากฝังไว้กับธนาคารของพระพุทธศาสนาธนาคารแห่งนี้ก็จะได้บริจาคออกผลให้เราได้อยู่เย็นเป็นสุขในชาตินี้และชาติหน้า
ไม้อะไรพ่อไม้อะไรนะ เออไม้งามเหรอ
จอดไปเลยครับรองเท้าไปกับรถไม่หาย
ไม่เอาไม้ไผ่เราไอ้ดีใช่ป่ะ นึกว่าไม้ไผ่ดี
ถ้ามันไปมันก็จะไปทั้งคู่นั่นแหละ เขาไม่รักข้างเดียวอันนี้ไม่เป็นไร
นี่ไม้อะไร
จอดไว้ได้ไม่หาย
ไม่ยังเงี้ยไปเล่นอยู่
คนมาทำบุญไม่กล้าจะเอารองเท้า
ศรีสะเกษ ใบมันคือใบประคับป้อมนะที่อยู่
ของคนอื่นไปเพราะไม่ใช่ของของเรา
ข้างเลยนะ
อ๋อ
ไปที่วัดอื่นเสร็จงานแล้วเอารองเท้า
อยู่พนาเนี่ยผมพนาเนี่ย
ถุงปุ๋ย 5 ถุงปุ๋ยงานฝั่งไปมา
คือเอาใบประคับป้อม
เรามาฝากชื่อเอาไว้เป็นทุนฝากนามสกุลเอาไว้เป็นทรัพย์ฝากฝังไว้กับธนาคารของพระพุทธศาสนาธนาคารแห่งนี้ก็จะได้บริดอกออกผลให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุขในชาตินี้และในชาติหน้าถึงแม้จะ
เอารถมาจอดไหนรถอ่ะ
แค่หนึ่งตารางวาแค่หนึ่งตารางวาก็มีอานิสงส์อย่างมากมายนะแม่นะ จะลึกลงไปในแม่พระธรณี 84,000 โยชน์จะส่งขึ้นไปบนนภาอากาศ 84,000 โยชน์เพราะเป็นโฉนดพระราชทานนะพี่น้องเป็นโฉนดพระราชทาน ของพ่อแม่พี่น้องเหมือนเรามาสร้างกองเอาไว้ป้องกันตัวสร้างรั้วเอาไว้ป้องกันภัยเมื่อถึงคราวตายวายชีวาวานใครจะคิดเห็นค่าถ้าไม่เอาสวรรค์ ถึงคราวตายวายชีวาวันไม้จิ้มฟันแทงเหงือกก็ยังเสือตายแม่มาทางนี้ก่อนนะแม่เด้อ อันนี้ประตูทางนี้นะประตูบุญนี่ประตูที่หนึ่งคือประตูทองมาทางนี้
เอาไปแรกไปแล้ว เอาไม่แรกไปตั้งเบรกแล้วใช้งานแล้วเอาขั้นไหนอีกขั้นไหนอีก
ไปผิดรู มาทางนี้เนี่ยมาทางนี้มาทำบุญกันก่อน
แต่ว่าหามือ โยกก็พอ
เดี๋ยวที่ให้บุญให้โชคให้ลาภวาสนาบารมี
เลยเอาไอ้เอาอยู่หมองเก่าตัว ตะเกียบแล้วตะเกียบ
มาทางนี้พาลูกพาหลานจะมาเสี่ยงโชคเข้าได้เมิดจ้ะเข้าได้เมิดเลยเพราะเขารั่วเขารั่วเขาหลบไปหมดแล้ว
ร่วงทางไหม นี่เขียนร่วงทางอ่ะมุม หมองมุมอ่ะ
แกไปไหนไม่รอดหรอก จะรั่วหมดเลยเนี่ยอาเชิญทำบุญก่อนเด้อแม่จ๋าคนนะขอบารมีคนสักคนละ 20 บาทนะแม่นะอาเชิญจอดรองเท้าไว้ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวกรรมการแนะนำให้ทำบุญเด้อแต่ก็อยากให้แกได้บุญตาฉันก็เป็นห่วง
นี่ครับทีมงานไลติ้งเรานะครับกำลังติดตั้งครับ น้อง
กลัวพวกแกไม่ได้บุญกันจอดไปทางโน้นแหละ มันไม่หายดอกฉันเดินไปเดินมาเลย หนูเป่ารองเท้าให้ แกเข้าไปก่อนแล้วแกจะรู้ว่าหนทางเดิน ถ้าแกไปโสเรแล้วก็ไม่ก็เข้าไม่ได้ทันที เดินมาลงเดินมารองเท้าไม่หายดอกเดี๋ยวตาดูไม่หายเด้อ ไปโอ้ เขาคุยทั้งมีมองเนี่ย <laughs> เอ้าจะไปนู่นเลยเนี่ยจะไปเสี่ยงโชคกันจะไป ปฐมมาเลิกก่อนนี้ ปฐมมาเลิกทำบุญเสร็จปั๊บเราอาจจะได้อย่างวันใหญ่ๆตรงนี้ ไม่ได้ออกมาคู่ลอตเตอรี่คู่หนึ่งถูกรางวัลทีโดทำไง6
ถอดเลยไปถอดสายเสียบใหม่หมดเลย
ตัว6 ตัวร้อยนี่6
ถอดสายแรกออก
ตัวร้อยมันขายปลาหมึกเลยเนี่ย ครับก็ขอขอบคุณทางคุณพี่ทั้งสองท่านวันนี้ได้
เดี๋ยวถอดสายแรกออกเสียบไหม
รุกพลังเดินทางมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีวันนี้ทำบุญเสร็จกลับบ้านไปชี้นิ้วให้ได้แหวนเด้อ เดินแขนถอยได้กำไรทอง
เออปรับสีไหม
หยิบพานน้ำพานรองก็ขอให้กลายเป็นนาค จับครกจับสากก็ขอให้กลายเป็นนิล
เดี๋ยวปรับสีเดี๋ยวไปหมุนปรับสีเอา
จับก้อนดินก้อนดินก็ขอให้กลายเป็นเพชร จะทำอะไรก็ให้สำเร็จ ให้มีเงินมีทองไหลมาก่ายกอง เต็มบ้านเต็มเรือนกินไม่ไหวใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและปัจจุบัน ขอให้มีอายุขัยยืนยาวนาน เหมือนดังนางวิสาขาให้มีปัญญาเหมือนอย่างพระสารีบุตร
ซื้อกัน
ให้ได้ดีที่สุดบรรดาพระศาสดา
มาพ่อเนาะ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราได้กราบไหว้อยู่กันจนทุกวันนี้
แล้วแม่งได้สองขวดนึงอ่ะ
นะจ๊ะ ขอให้โชคดีมีโชค ขอให้โชคดีทั้งขาไปขากลับ วันนี้พี่น้องก็ทยอยทยอยกันมาเรื่อยๆ
พี่น้อง
ตีฆ้องตีให้ดังๆนะจ๊ะคุณพี่จ๋า
ผ่านไปเลย
ตีให้มันดังๆ ดังถึงอินทร์พรหมยมนา พระอินทร์จะได้ชื่นชม พระพรหมจะได้อนุโมทนา เหล่าเทวดานางฟ้านางสวรรค์ ก็จะได้ลงมาสาธุ
ไม่ปรับสีอยู่นี่ก็อยู่โน่นน่ะ
สาธุ ให้มีชื่อเสียงโด่งดังเด้อ เหมือนอุ๋งอิ๋ง ใครอยากมีชื่อเสียงโด่งดังก็ตีระฆัง วัดไหนตีระฆังตีฆ้องให้มันดังๆ วัดไหนเขาสร้างระฆัง
ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการรับชม
รอระฆัง
ขอบคุณทุกความห่วงใย
นั่นแหละจะได้
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ติดตามแล้วกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้
ห่วงเสด็จเนาะ
บ่มีหยังหลายครับ
เป็นไรไม่ทำก็ไม่เป็นไรดอก
ดันๆ ครับพี่น้อง ฮอด 50,000 นี่ว่าจะเฮ็ดเสื้อแล้วครับพี่น้อง จัก 50,000 เนาะ 50,000 หรือ 100,000
นะ ดูตัวอย่างเขาเ
เอา ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
เนี่ยเขาเรียกคนบุญ